สวัสดีครับทุกคนผมไผ่คูมอนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิวนี่ครับ box set ของเดลคาร์เนกีนะครับ ได้สั่งมาจากสำนักพิมพ์ครับ ฝากเพื่อนสั่งมา ครับนี่ครับจากสำนักพิมพ์แสงดาวนะครับ นี่กล่องก็เป็นกล่องของสำนักพิมพ์ครับ box set เรามาดูกันครับว่า จะดีไหมหรือว่า เสียหรือเปล่านะครับ นี่ครับเป็นรอยนิดหน่อยตรงนี้ เดี๋ยวมาแกะดูด้านในกันเลยครับ ผมเตรียมมีดไว้แล้ว นี่ครับ
แกะดูกันเลยทุกคนนี่ครับผมจะแกะนะครับ รอแป๊บนึงนะครับทุกคนครับผมจะรีบครับ นี่ครับ ของสำนักพิมพ์เลยครับผมอยากได้เล่มนี้มานานแล้วครับทุกคน แต่มันไม่ค่อยมีครับพอดีเห็นโอกาสเพื่อนสั่งมาเลยฝากเพื่อนด้วยครับโอ้ นี่ครับทุกคนครับนี่ครับ
นี่ครับ มีการกระแทกอย่างดีครับ นี่เดี๋ยวผมแกะขออนุญาตยกมานะครับ นี่ครับทุกคนครับ ออกมาแล้วครับนี่ โอ้โหถือว่าแพ็คดีครับ เดี๋ยว วางกล่องไว้ก่อน นี่ครับนี่ครับทุกคนครับเป็นแบบนี้ครับแพ็คมาจากสำนักพิมพ์นะครับ ใครจะได้กลัวของเสียหายหรือเปล่าดูนะครับว่ามัน โอเคครับไม่เสียหายครับ กันกระแทกถือว่าหนาครับนี่ นี่ครับ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะแกะดู box set กันเลยนะครับ
โดนเลยครับ จะขาดหรือเปล่าครับเดี๋ยวมาดูครับ โอ้แกะยากเลยครับ นี่ครับ
ออกมาแล้ว ทานครับ มีใบด้วยนะครับเดี๋ยวดูก่อนรายละเอียด เป็นบิลใบเสร็จครับทุกคนครับ นี่ครับเป็นใบเสร็จนะครับเป็นใบเสร็จจากสำนักพิมพ์ครับ ตอนนี้มันลดราคาอยู่พอดีครับทุกคนครับตอนนี้มันช่วงโควิดสงสัยคนจะ ซื้อออนไลน์กันเยอะครับพูดผิด ผมซื้อมาในราคา696 บาทครับ696 บาทราคาเต็มก็รู้สึกว่า840นะครับถ้าจำไม่ผิด800กว่าบาทนะครับทุกคน นี่ครับ ดูกันเลยครับโอ้โห สวยมากครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ครับนี่ครับด้านหน้า โอ้สวยมากครับเดลคาร์เนกีนะครับ สามเล่มสามเล่ม box set ทั้งสามเล่มเลยครับ นี่ครับด้านหลัง นี่ครับ สวยมากครับมีกล่องตอนแรกผมกะว่าจะซื้อแบบแยกนะครับแต่ถ้าแบบแยกเราจะไม่ได้แบบ box set อันนี้มานะครับจะไม่ได้กล่องใส่อันนี้นะผมคิดว่ามันสวยดีก็เลย เอาแบบทีเดียวไปเลยครับนี่ครับด้านข้างเขียนครับเล่ม1เล่ม2เล่ม3ครับ ไม่ได้มารีวิวหนังสือนะครับแค่มารีวิว กล่อง box set มันมานะครับว่ามันดีแค่ไหนครับ นี่ครับเผื่อใครจะสั่งซื้อนะครับตอนแรกคิดว่ามันจะบุบไหมนะครับมันไม่บุบนะครับทุกคน เพราะว่าก็ใส่อันนี้มาครับกันกระแทกอันนี้ครับ ดีมากเลยครับหนาครับเพิ่งได้รับของ ส่งไวอยู่ครับ นี่ครับของแท้แน่นอนสวยครับ นี่ครับ เดี๋ยวแกะดูทีละเล่มกันเลยนะครับทุกคน ผมขออนุญาตแกะ
คัตเตอร์ โอ้
อ๋อลืมบอกไปนะครับเมื่อกี้นะครับทุกคนครับค่าส่ง60 บาทนะครับ ค่าส่งข้างกล่องมา60 บาท60 บาทนะครับ แต่ว่าเขาส่งฟรีครับช่วงนี้ส่งฟรีก็เลยจากลด 20% แล้วก็ยังส่งฟรีอีก60 บาทครับเราไม่ต้องเสียครับเสียแค่696 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับทุกคนครับ นี่ครับผมเอาไว้ดูกันสดๆเลยครับผมก็ไม่เคยเห็นมา นี่แต่ละเล่มก็มีแพ็คเหมือนเดิมครับเอาออกมา นี่ครับโอ้โหสวยครับ ได้กล่องอันนี้มาด้วย ชอบมากครับทุกคน อยากได้มากแล้วครับนี่ครับ เล่มแรกกันก่อนนะครับเล่มแรกเล่มหนึ่ง เล่มแรกครับนี่ครับ วิธีชนะมิตรและจูงใจคน ครับนี่ สวยงามมากครับ เล่มต่อไปครับ เล่มต่อไปครับเล่มสอง วิธีชนะมิตรและสร้างสุขครับ เล่มนี้ก็สวยเหมือนกันครับ ปกเล่มนี้มันจะเป็นสีชมพูนะครับตรงนี้สีชมพู เล่มนี้จะเป็นสีเขียว ส่วนเล่มที่3ครับเล่มที่3เล่มที่3อันนี้เกี่ยวกับการพูดในที่ชุมนุมนี่ชื่อ การพูดในที่ ชุมนุมเดลคาร์เนกีครับ จะเป็นสีส้ม ครับผม นี่นะครับ3เล่ม โอ้สวยงามมากครับหรือว่าใครอยากสะสมอยากได้นะครับไปแต่งห้องนี่ครับ สวยครับทุกคนครับสวยสวยจริงๆชอบครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็สำหรับคนที่ อยากมาดูหนังสือหรือว่าสำหรับใครจะสั่งนะครับว่ามันจะได้ดีแค่ไหนก็ประมาณนี้ครับ ไม่เสียหายครับของครับ นี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตลองดูเก็บดูครับ เก็บยังไงโอ้ ล้มครับทุกคนครับล้มเมื่อกี้โทรศัพท์ล้มไปเลยนะครับ นี่ใส่ยากนิดหน่อยอ่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บก่อนนะครับ หวังว่าคนที่จะซื้อนะครับจะได้เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจได้นะครับ ครับผมลาไปก่อนครับขอบคุณครับ